สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เชิญประชุมร่วม กระทรวงการคลัง สำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยได้หารือ สาม ประเด็นหลัก หนึ่ง แก้หนี้ครัวเรือน สอง หุ้นตก short sell โปรแกรมเทรด สาม สภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือเฟดโก จะเข้าพบกระทรวงการคลัง ขอการสนับสนุนเรื่องลดหย่อนภาษี คุยเรื่องกองทุน อี เอส จี ซึ่งสำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์ สนับสนุนแนวทางนี้ เพราะส่งเสริมการทำดีเพื่อให้ผู้ระดมทุนที่ทำดี ส่วนท่านเลขาธิการกลต.ค่ะ กล่าวว่ากองทุน อี เอส จี มุ่งเน้นเรื่องการลงทุนระยะยาวในหุ้นไทย ตราสารหนี้ไทย ซึ่งจะดึงเม็ดเงินสภาพคล่องเข้ามาได้ ส่งเสริมการเปลี่ยนถ่ายไปหาสังคมสีเขียว ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ได้หลากหลาย แล้ววันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน กระทรวงการคลังจะหารือกับเฟดโก้ เรื่องหลักเกณฑ์และแนวทางจัดตั้ง อี เอส จี Fund วงเงินหลักแสนล้านบาท ลงทุนระยะยาว เน้นหุ้น อี เอส จี ผู้ซื้อสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้คล้าย แอล ที เอฟ แล้ววันนี้เช่นกันค่ะ คุณกิติรัตน์จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้หนี้ครัวเรือน ซึ่งสูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ครอบคลุมหลายประเภท ได้แก่ หนี้สินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ หนี้สินตำรวจ หนี้สินครู และหนี้สินข้าราชการ ส่วนลูกหนี้กยศเตรียมเฮค่ะ พรบกองทุนกยศฉบับใหม่มีผล ยี่สิบ มีนาคมปีนี้ กำหนดดอกเบี้ยต่ำกว่าเดิม คำนวณภาระหนี้ย้อนหลังด้วย คุณกิติรัตน์กล่าวว่า ลูกหนี้กยศ สามล้านแปดแสนคน หนึ่งล้านล้านบาท หากคำนวณตามกฎหมายใหม่ หลายคนจะหมดหนี้หรือได้เงินคืน ส่งผลให้มูลหนี้เหลือคงค้างแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อมั่นว่า รัฐบาลมุ่งลดหนี้ครัวเรือนเป็นการแก้ปัญหาตรงจุด ช่วยปลดล็อกเศรษฐกิจให้ขานรับนโยบายกระตุ้นได้อย่างเต็มที่ ส่วนแผนสนับสนุนตลาดทุนโดยออก อี เอส จี Fund เป็นปัจจัยบวกชัดเจนสำหรับหุ้นไทย โดยเฉพาะธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล กองทุนเปิดกรุงไทยก่อการดีชนิดสะสมมูลค่า หรือ เค ที อี เอส จี เอ บริหารแบบเชิงรับ เน้นลงทุนตามดัชนีไทยพัฒน์ อี เอส จี ซึ่งมี เอส แอนด์ พี ดาวโจนส์ เป็นผู้คำนวณและเผยแพร่ข้อมูล ทั้งนี้ค่ะ ไทยพัฒน์ อี เอส จี Index คำนวณดัชนีด้วยวิธีถ่วงน้ำหนักหลักทรัพย์เท่านั้น จึงสะท้อนความเปลี่ยนแปลงราคาของแต่ละหลักทรัพย์ในดัชนีได้อย่างชัดเจน โดยไม่ขึ้นกับขนาดของหลักทรัพย์ นอกจากนี้ก็มีกองทุนเปิดกรุงไทยก่อการดีเพื่อการออม ชนิดเพื่อการออม หรือ เค ที อี เอส จี เอส S S F ลงทุนลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันค่ะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยค่ะรับแรงขายหลังประกาศงบ Sell on Fact โดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนงบต่ำคาด ส่วนคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษาเรียกความเชื่อมั่นตลาดทุน แถลงย้ำว่าไม่มี Naked Short Sell ขณะที่รัฐมีแนวทางเรียกความเชื่อมั่นผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการจัดตั้ง อี เอส จี Fund แต่ยังต้องติดตามรายละเอียดต่อไป ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้แถลงเงื่อนไขโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ทำให้นักลงทุนกังวลเสถียรภาพทางการเงิน ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี อย่างไรก็ดีดัชนีปิดบวกเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนเฝ้าจับตาการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ เดือนตุลาคมที่จะมีขึ้นในวันนี้ นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนในสัปดาห์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่สิบหกจุดห้าสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดในแดนลบ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในวันนี้ เพื่อประเมินว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานเท่าใด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนรอดูการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ เพื่อบ่งชี้แนวโน้มเศรษฐกิจและนโยบายการเงินของธนาคารกลางรายใหญ่ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก จุด บวก ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสาม จุด บวก ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคในวันนี้ เพื่อประเมินแนวโน้มเงินเฟ้อและทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบยูเรซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์ยี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากกลุ่มโอเปกระบุว่าปัจจัยพื้นฐานของตลาดน้ำมันยังคงมีความแข็งแกร่ง พร้อมกับปรับเพิ่มคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันโลกในปีนี้ ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสองดอลลาร์ห้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผย ซี พี ไอ ของสหรัฐในวันนี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ